อีกองค์ครับ หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ ตอนนี้อันนี้เป็นรูปหล่อปี 12 นะครับ เนื้อทองเหลืองหน้าบาก วัดชิโนรสนะครับเนาะ ปี 2512 หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองครับ ก็เนื้อหาก็ประมาณนี้ครับ คมเนี่ยบ่คมนะ เหลี่ยมในเหลี่ยม เวลาซูมมันซูมยาก นี่ครับ ขึ้นสนิมหมดละ ด้านหลัง คอหนอก คอเป็นสิวใหญ่ <laughs> โอ้ย หยอกครับ หยอก เป็นคอหนอกนะครับเนาะ เหลี่ยม ถ้าบ่เหลี่ยมก็สิเบิ่งง่ายอยู่ดอกครับ สภาพก็คมอยู่ กริบนะครับ ประมาณนี้ นี่ เบ้า ขีดดินเบ้าติดตาเพิ่นก็เบิ่งเลยก็เลยบ่คมปานใดนะครับ เบิ่งผงพุทธคุณก็เห็นอยู่ครับ น้อยหนึ่ง ผงเป็นสีเหลือง เทา เป็นสีเทา เทานะครับ ครับผม ประมาณนี้ครับ